นักแสดงหนุ่มภีม ภาคิน บวรศิริลักษณ์นะคะก็ยอมรับว่ารู้สึกน้อยใจอยู่เหมือนกันนะคะหลังจากหนังเรื่องเลิฟสุดจิ้นฟินสุโค่ยที่ร่วมแสดงนั้นถูกเลื่อนฉายออกไปนอกจากนี้นักแสดงหนุ่มยังเผยว่าตนนั้นกำลังมีผลงานละครเรื่องใหม่ที่กำลังจะออกอากาศทางช่องไทยทีวีค่ะ
เป็นนักแสดงที่เริ่มมีผลงานมาให้เห็นกันทางหน้าจอบ้างแล้วค่ะสำหรับภีม ภาคิน บวรศิริลักษณ์ที่โด่งดังมาจากซีรีส์เรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ทางช่อง สาม และการร่วมงานกับผู้กำกับชื่อดังก๊อฟธันวารินสุขพิสิทธิ์ในเรื่องเลิฟสุดจิ้นฟินสุโค่ยที่จ่อลงโรงมาตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแต่แล้วกลับถูกเลื่อนฉายออกไปงานนี้เลยทำเอาภีม ภาคินแอบนอยอยู่ไม่น้อยทางนี้นักแสดงหนุ่มบอกด้วยว่าหนังน่าจะมีคิวเข้าฉายในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งผลงานของภีม ภาคินตอนนี้ก็คือละครเรื่องซารังเฮโยของทางช่องไทยทีวีซึ่งจะมารับบทเป็นเพื่อนของก๊อฟพิชยะประกบคู่กับ Stop the Star แปด วรินทร์จตุรพุทธโดยบางฉากก็ต้องไปถ่ายทำไกลถึงประเทศเกาหลีเลยทีเดียวค่ะ
นอยๆไหมก็มีบ้างครับ ก็อยากให้ผลงานที่เราทำออกมา แล้วก็ออกมาสู่สายชาสายตาประชาชนนะครับผมก็แบบ มีความรู้สึกอยากให้ผลงานเราแบบออกมาเหมือนกันครับผมเห็นเขาบอกว่า เดือนเดือนนี้ฮะแต่ว่า ก็ยังไม่รู้ว่ายังไงเลยครับก็ตอนนี้นะครับมีละครเรื่องใหม่ครับทางช่องทีวีพูครับเรื่องสลางเฮโยครับผมอือฮึ ตอนนี้ก็ fitting อาทิตย์หน้าครับ แล้วก็เริ่มถ่ายทำมีไปถ่ายที่เกาหลีด้วยครับผมอ่าฮะรับบทเป็นเพื่อนของพี่ก๊อฟครับ พี่ก๊อฟก๊อฟไมค์ครับก๊อฟก๊อฟพิชยะใช่ เล่นเล่นคู่เอ่อ Stop the Star ครับ The Star แปดครับผม ก็เป็นคู่สองครับ พี่ก๊อฟคู่หนึ่งอ่าฮะเป็นเนื้อเรื่องก็ประมาณว่า เป็นศิลปินไปโกอินเตอร์ครับผมที่สัญญากับบอร์ดคาสครับ แล้วก็คือก่อนที่รับเนี่ยคือเขาเสนอบทไปทางพี่หน่องแล้ว พี่หน่องก็เห็นสมควรครับเขาก็เลยอนุญาตให้มาเล่นครับผม อ่าฮะใช่ครับผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ เพราะว่างานทุกอย่างผมก็ต้องผ่านทางบอร์ดคาสก่อนนะครับอือฮึก่อนที่จะรับเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนงานละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ภีม ภาคินก็บอกว่ายังถ่ายทำอยู่เรื่อยๆ นอกจากนี้ยังชี้แจงเรื่องสัญญากับทางค่ายบอสคาร์ดว่าตอนนี้ยังเหลืออยู่อีกประมาณ หก ปี ซึ่งการรับงานละครหรืออีเวนต์ต่างๆก็มีผู้ใหญ่ในสังกัดช่วยดูแลให้ด้วยเช่นกันค่ะ